สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกับทิดขีหัวล้านกินแซ่บมักม่วนอีกแล้วมื้อนี้ เมนูนำเสนอนะครับเด้อ ตำถั่วครับผม โอ้ย มันสิขวมนะ มาเลยครับเด้อ แซ่บๆนำกันมื้อนี้ครับ หลังจากที่ห่างหายมาหลายศตวรรษแล้ว มากินข้าวครับ กินข้าวแลงนำกัน พ้อกับทิดขีหัวล้านนี่บ่ต้องถามหรอกครับ กับข้าวนี่แซ่บตลอด ถามว่าเฮ็ดเองบ่ ห่วย เฮ็ดเองครับ เบิ่งในหอยเค็มนำ เบิ่งข้างหน้าเด้อ เบิ่งข้างหลัง โอ้ คักอีหลี ข้าวเหนียวเบิดครับ เดี๋ยวสิกลับเมือบ้านไปเอา กรุงเทพฯกินบ่ได้ครับ มันละมุน พอดีเลย ต้มปลาก็ได้ โอ้ แซ่บคัก กับปิ้งเขียดคือสิคักแฮงเนี่ย ไอ้ตำบักถั่วเนี่ย
พูดอะไรป้าไม่รู้เรื่อง
ผมว่าพี่ไม่มีความรู้
กินข้าวนำ เบิ่งหนังไปนำครับ บ่ได้เบิ่งเขาดอก คาแต่เว้า เมาน้ำลายอยู่
แล้วให้ลูกค้าเก่งๆ ก็เป็นคุณ ส่งของโดยด่วน
อืม
เป็น work from here หรือเป็นอะไรก็ได้
คักเลยเฮ้ย
ที่ดีกว่าเดิม
อุ้ย ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง โอ้ เดี๋ยวพาไปเปิดร้านดอก แบบเนี้ย แซ่บคัก
รู้สึกเย็นสดชื่นยาวนาน 60 นาที ยังเย็นอยู่เลย รู้สึกเย็นสดชื่นยาวนาน 60 นาที ยาสีฟันสมุนไพรลาโบสูตรเอเวอร์เฟรช
หน่อไม้ไผ่หวาน แซ่บคักขนาด อาจสิมืดๆดำๆเลยนะครับ เพราะว่าข้าวแลง ข้าวแลง มันข้าวแลงแล้ว ข้าวเดิก สิ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้ว
คุณจะต้องเผชิญกับปัญหาอะไรบ้าง ค้าขายได้แค่ไหน จะสู้ต่ออย่างไร พร้อมกับการบอกเรามา ผ่านคลิปวิดีโอที่ถ่ายทำด้วยตนเอง แล้วส่งมาในอินบ็อกซ์เฟซบุ๊ แฟนเพจ CS7 HD News รายละเอียดมีด้านล่างนี้เลยค่ะ เราอาสามาช่วยต่อลมหายใจเฮียเจ๊ สวัสดีจ้ะหนูแก้วป้าพาพระเอกคนใหม่มาให้ คุณนาวิน แกไปหลอกอะไรหนูแก้วเขาไว้หรือเปล่า คุณนาวินส่งคนขับรถมาจากคนสวนบ้านแก
คนขับรถนะ
ฉันตั้งใจจะมาประกาศศักดาฉันเป็นเจ้าของอยู่คนเดียวเท่านั้น
โดนขา
ช่วงลูกตาลลอยแก้ววันจันทร์ถึงศุกร์เวลาตี 2
ดีนะที่มีขา
วันเสาร์อาทิตย์เวลาตี 3ทางช่อง 7 HD โดยท่านผู้ชมสามารถเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพและสามารถเลือกเปิดเสียงคำบรรยายแทนเสียงได้จากผู้รับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
โอ้เด็ดดี
โอกาสที่คุณทุ่มเทจะทำให้
ปิ้งปลาเค็งหน่อยก็เข้าทาเลยนะครับ ตำถั่ว ตำถั่วปิ้งปลาเค็งหน่อยปิ้งกบหรือปิ้ง ปลาเค็งหน่อยปลาค่อกบก็ดี ปิ้งเขียดเนาะโอ้ยเข้าขนาด แต่ว่าต้องเขา อยู่ต้องกับข้าวเหนียว แต่ว่าข้าวเหนียวหมด ช่วงนี้ โควิด บ่ค่อยได้กลับบ้านนะ แน่นอนดี เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ
กลิ่นไม่ค่อยดีแล้วล่ะค่ะร่วมลุ้นไปกับการเริ่มธุรกิจใหม่ของทิกเก็ตที่อาจทำให้ใครหลายคนต้องเดือดร้อนในบ้านเขียวอลวนเมืองอลเวง
หมดแล้ว
ก็อร่อยเนาะก็อย่างนี้แหละ
และประทับใจไปกับความสุขความทรงจำตลอด 29 ปีของรายการดิสนีย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์นี้นาฬิกา55
ข้าวจานเนี่ย
นาทีเราจะมาสนุกด้วยกันครั้งสุดท้ายห้ามพลาดนะคะ
แซ่บหลาย เอาเบิ่นก่อนเบิ่นเบิ่นเบิ่นมันนี่ โอ้ย
โอ้ยมาลอกนะ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ควายพัน
พริกอันนี้เผ็ดนะ
ทั้งเร็ว
เผ็ดจริง
ทั้งแรงแถมไม่เป็นไรอาจารย์ด้วย
พริกหนึ่งเจ้านี้เผ็ด
ถ้านั่นน่ะจะร่วมมือกับคนอื่นมาแกล้งเรา ฉันว่ามันคงต้องถึงเวลาแล้วแหละ ที่เราต้องยืนกันขาโม
ใส่เยอะยังมาพริก
ในเมื่อนายสองคนอยากทำงานด้วยกัน จัดไป
นี่ครับต้มปลาทูครับ
ขับรถสิคะ
เอ้ย คัก น้ำตาพันไว้เสีย โอ้เผ็ดอีก
พริกแค่นี้อย่าใส่เยอะเผ็ด
สนับสนุนโดยเนสท์เน เซเลคเต็ดนมคุณภาพเกรดคัดสรรแคลเซียมสูงพร้อมเคียงข้างคุณสู่เป้าหมายซิสเทมาอัลตร้าแคร์แอนด์โปรเทคช่วยป้องกันฟันผุด้วยฟลูออไรด์ 1,500 ppm
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
ตกลงว่า
มาเด้อมาเด้อ
เก๋เป็นคนขอให้ไอ้เคนไปฆ่าข้ออีกเทื่อนี้แม่นบ่แม่นแล้ว โอ้ย ที่ผ่านมาเก๋เป็นคนขอให้ไอ้เคนเซาไปฆ่าข้อแต่พอไอ้เคนเซาไปอีหลีเก๋ก็มาขอให้อ้ายไปอีก เอื้อยก็ดีใจที่เจ้าฮักไผแล้ว
ตักเขามาใหม่เริ่มเป่า
เจ้าก็สิเฮ็ดทุกอย่างเพื่อให้ไผฟัง
น้ำตาแตกเลย
เอื้อยบ่ต้องมาอ้างจั่งซี้ เห็นว่าข้อยบ่มีผู้บ่าวเลยหาว่าข้อยบ่เข้าใจ แล้วมันแม่นบ่คำแก้ว เจ้าฮักเอื้อย เป็นห่วงเอื้อยย้อนเฮามีแค่สองคนพี่น้อง
ออกมา
เจ้าก็ต้องมีชีวิตของเจ้า มีผู้บ่าวคอยดูแลก็คือกัน เอื้อยบ่ต้องคิดจั่งซั้น ข้อยเลี้ยงโตข้อยเองได้ บ่ต้องการให้ผู้ใดมายุ่ง เอื้อยอยากไล่ข้อยไปออกแถวออกเรือนก็บอกกับข้อยตรงๆโลด เอื้อยบ่เคยคิดไล่เจ้าไปไส เจ้าเว้าว่างั้น
กินหัวมัน
คำแก้ว
อืม
ให้คอยวางยาให้คอยได้ว่าเก่าละ ไม่คอยมันก็คนที่กันเจอคอย เจอคอยไฟแตกนะ มันก็ตายแล้ว
เด็ดดี
แล้วเขาเรื่องพอของหลวงพี่ว่าจังสี่คือกันสุดท้ายก็ตายโหยอนเอาไว้ตรงนี้ ลูกน้องจะมันว่าถูกแล้วคอยก็ว่าจังสั่น มึงบอกว่า เขาปาก โอ้ปากมึงจะติดโง่หัวเลย มีเรื่องเจ้า ก็ต้องสอนให้พอ พ่อคอยเจ้าตอนท้องมาแล้ว เฮ้ย ก็ต้องทากันเองเลยลูกพี่มึงก็ค่อยๆว่ากันการเรื่องก็ต่อรองกันเดี๋ยวมาซอยกันจัดการให้หอยนี่ ผมว่าผมตัวเขาก็เรียนอยู่ด้วยกันแล้วพี่ เฮ้ย หน้ามันมึนๆมันก็ว่าเขาท่าอยู่ คอยก็ได้บอกว่า
เทิงฮ้อนเทิงเผ็ดพี่น้องเอ้ย
คอยสั่งที่น่ะ คอยอยากที่มันตายมาโตละ
บ่กิน
เราเป็นนายหอยได้คือ เก่งว่ามัน
โอ้โห เผ็ดอีหลีครับพี่น้องเอ้ย บอกตรงเลย ใส่พริกเครื่องอายุซื่อ
ข่อยบอกให้เจ้าฟังใจ
ไม่ทอด
ดูแลเอื้อย อยู่กับข่อย
เครื่องอายุ20หน่วย เผ็ดเป็นปากสิเบ้อ
ธุรกิจนะ
เจ้าเป็นแค่อ้ายเขยบ่แม่นอ้ายบ่แม่นพ่อ เจ้าบ่มีสิทธิ์มาเว้าให้ดื้อหลาย
คันบ่ดื้อก็ เว้ายากไหมล่ะ เอื้อยเจ้าเขาก็ย่านเจ้าวิไผดูแลย่ามเขา
ฟังนี่ข่อยให้เองได้
น้ำในหามันคือสิทธิของเจ้า คันบ่ออกบ้างนี่ชีวิตก็สิบ่มีความสุข
จักหน่อยมากินน้ำกันเด้อ เออ ในหอยเข้ม ทักษาควายให้ข่อยแล้วระบอก
นายฮ้อยยังรักษากล้วยบ่ทันแล้วอยู่ กำลังดังไฟ
มึง จะได้เจ้ากับแม่เลยเด้อ เจ๊หอย อยู่ตรงนี้คอยตามหาเจ้ารถมือเลย ว่าไหนบ่จอย ไม่ใช่ว่าสบายบ่
น้ำต้มเบิด
เป็นยังดอก คอยอยากไปเมืองลาง
โอ้แซ่บครับ
ก็เลยหอย
เที่ยวหน้าขอแบบนี้เด้อ
เจ้าไรเพื่อเด้ ไปฆ่าควายมันอันตราย คอยก็อยากอันตรายที่สั่งที่บอกที่โจรคอยก็บ่อยากคอยจะสู้เคียงวางเคียงไหลก็เลยหอยให้ทุกคนรู้ว่าคอยบ่ได้ขี้ขลาด เจ้ามันบ่ฟังความอีหลี
เจ้าก็ฮ้อน ต้มก็ฮ้อน ตำบักถั่วกับเผ็ด เข้ากันดีๆครับ
แก้วพ่อเลยแล้ว
จังได๋ก็ฝากติดตาม
พ่อไอ้เป็นห่วง
ทิดขีหัวล้านกินแซ่บมักม่วนด้วยครับเด้อ
แต่ข่อยบ่อยากให้เจ้าเป็นอ้าย
อยากให้กินอิหยังก็คอมเมนต์มา ถ้าเฮ็ดได้จะจัดให้แจ่มๆ แต่ตอนนี้ขอลาไปก่อนเผ็ดแฮงขอน้ำแหน่บ๊ายบายครับผม